แน่นอนว่าต่อให้ท่านผู้ฟังมีความเก่งกาจ มีความเฉลียวฉลาด หรือมีคุณค่ามากแค่ไหน เขาก็จะมองไม่เห็นคุณค่าของท่านผู้ฟังเลย สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังรับชมและรับฟังกันอยู่ในช่อง I am 2T ช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่เกี่ยวกับเรื่องราวทัศนคติ หรือเรื่องราวที่ผมพบเจอมา ผมจะสื่อสารในมุมมองทัศนคติของผม ใครที่ชอบเรื่องราวผ่านทัศนคติที่เป็นทัศนคติเชิงบวก มุมมองเชิงบวก กดไลค์ กด Subscribe ช่องนี้ได้เลยครับผม โอเค วันนี้เราจะคุยกันหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือเรื่องของความสำคัญ ความสำคัญ ผมเชื่อว่าหลายๆคน ดูถูกดูแคลน ความสำคัญของตัวเอง ดูถูกตัวเอง ดูถูกตัวเองว่าตัวเองไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ ตัวเองไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นแบบนี้ได้ เขาคงไม่รักเราหรอก เราอะต่ำต้อยเกินไป เราทำงานชิ้นนี้ไม่ได้หรอก งานชิ้นนี้มันยากเกินไป เราทำแบบนั้นไม่ได้ เราทำแบบนี้ไม่ได้ ผมเชื่อว่าหลายๆคนกำลังเป็นแบบนี้อยู่ ตอนนี้เนี่ย มีคนรอบกายผมพอสมควรเลยแหละที่เป็นแบบนี้ และผมก็ให้กำลังใจเขาแบบที่ผมกำลังจะให้กำลังใจท่านผู้ฟังที่กำลังเป็นแบบนี้อยู่ อย่าดูถูกดูแคลนตัวเองครับ ทุกคนเก่ง ทุกคนมีความสำคัญ เพียงแต่ต้องอยู่ให้ถูกที่ถูกเวลา แค่นั้นเองครับ ผมจะยกตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งครับ เผื่อท่านผู้ฟังจะเห็นภาพได้ชัดเจนกว่านี้ ท่านผู้ฟังคิดว่าทองคำ มีมูลค่าไหมครับ มีคุณค่าไหมครับ แน่นอน <laughs> ถูกต้องไหม ใครๆเขาก็ตอบได้ ว่าทองคำมีมูลค่า มีคุณค่า ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็คือมีคุณค่าแน่นอน แต่ถ้าสมมุติล่ะ สมมุติว่าทองคำอันเนี้ย มันไปอยู่ในมือของเด็ก2ขวบ3ขวบ คิดว่าเด็ก2ขวบ3ขวบ4ขวบ5ขวบ จะมองเห็นคุณค่าของทองคำนั้นไหมครับ ใช่ไหม เด็กคนนั้นก็คงมองไม่เห็นคุณค่าของทองคำ ที่อยู่ในมือ หรืออาจจะเห็นคุณค่าแต่ไม่ได้เห็นคุณค่าของมันแบบเต็มที่ เหมือนท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านผู้ฟังไปอยู่ในจุดที่เขาไม่เห็นคุณค่าของท่านผู้ฟัง แน่นอนว่าต่อให้ท่านผู้ฟังมีความเก่งกาจ มีความเฉลียวฉลาด หรือมีคุณค่ามากแค่ไหน เขาก็จะมองไม่เห็นคุณค่าของท่านผู้ฟังเลย อ่ะกลับมาที่เรื่องทอง แล้วถ้าทองมันไปอยู่ใน มือของคนอย่างเรา คนที่ช่วงอายุเท่ากับเรา คนที่มีวุฒิภาวะรู้จักมากพอว่าทองเนี่ยมันมีคุณค่ามากนะเว้ย มันสามารถแปลงไปเป็นทรัพย์สินอื่นๆได้มากมายเลย แน่นอนว่า คนเหล่านั้นเนี่ยก็จะให้คุณค่าและความสำคัญของทอง ได้อย่างเต็มที่เลย เหมือนกันครับ ถ้าท่านผู้ฟังได้ไปอยู่ในจุด ที่เขาเห็นความสำคัญของท่านผู้ฟัง เขาเห็นความสามารถของท่านผู้ฟังว่าความสามารถของท่านผู้ฟัง สามารถเป็นประโยชน์ต่อเขา หรืองานของเขาได้ ท่านผู้ฟังจะโคตรเป็นคนที่มีความสำคัญเลย ดังนั้นอย่าท้อ ผมบอกคนรอบกายผมเสมอ ว่าอย่าท้อ อย่าดูถูกดูแคลนตัวเอง ถ้าวันนี้เราไม่มีความสำคัญในจุดจุดไหนที่เรากำลังอยู่ เราก็แค่เปลี่ยนจุดที่เราอยู่ณจุดจุดไหนสักจุดหนึ่ง เราจะเป็นคนสำคัญของจุดจุดนั้น และนี่คือเรื่องราวผ่านมุมมองทัศนคติของผม ใครที่ชอบกดไลค์ ใครที่ไม่ชอบ ก็บอกกันนิดนึงว่าสิ่งที่ผมพูดมันไม่ถูกต้องตรงไหนหรือท่านผู้ฟังเห็นมุมมองความสำคัญ แบบนี้ เป็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้ นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ